ตอนนี้เรามานั่งอยู่ ตรงศิริราชนะคะลานพระบิดา ตรงนี้จะมาชมดอกไม้นะคะลานพระบิดา อันนี้จะเป็นที่นั่งแล้วก็สวนดอกไม้ เดี๋ยวให้ทุกคน อันนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกากว่าเกือบจะเที่ยงแล้วแหละ ตึกมหิดลบำเพ็ญ อันนี้มาบริจาคได้นะคะทุกคน มาบริจาคเพื่อช่วย ช่วยศิริราชนะคะสำหรับคนไข้ที่ไม่มีอนาถาหรือช่วยเหลือนักศึกษาแพทย์หรือพยาบาลค่ะ มีทุน มันมีหลายก็หลายข้อนะคะ ที่เราจะบริจาคอะไรความต้องการของเราอะค่ะ บริจาคให้คนป่วยก็มีค่ะ ให้นักศึกษา ทั้งพยาบาลแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ตึกมหิดลบำเพ็ญนะคะทุกคน